แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถังไทย61ในภาษาไทยโดยเน้นให้มีความยาวประมาณ700คำและใช้ถ้อยคำที่เป็นมิตรกับการค้นหา s e o f r i e n d l y เพื่อช่วยให้วิดีโอของคุณติดอันดับได้ง่ายขึ้นในผลการค้นหาของ YouTube หรือ Google ขขขีดขีดด,ดรถถังไทย61เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นและเป็นหนึ่งในแบบรถถังที่ถูกพูดถึงมากในวงการยานเกราะทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียรวมถึงประเทศไทยที่มีผู้สนใจศึกษาประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีทางการทหารอย่างลึกซึง้งรถถังไทย61ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยประเทศญี่ปุ่นหลังจากสงครามโลกครั้งที่2โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของกองกำลังญี่ปุ่นที่ได้รับอนุญาตภายใต้รัฐธรรมนูญเพื่อการป้องกันตนเองรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามของยุคสงครามเย็นและการ เปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีทางทหารรถถังไทย61เริ่มต้นโครงการพัฒนาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ1950และเริ่มประจำการจริงในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นในช่วงปี1961ซึ่งถือว่าเป็นชื่อที่มาจากปีนั้น ตัวรถถังใช้ปืนใหญ่หลักขนาด90มิมซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของรถถังหลักในยุคนั้นพร้อมทั้งติดตั้งปืนกลขนาด12.7ม mm, ิมและ7.62ม mm, ิเมเพื่อการป้องกันตัวจากภัยคุกคามทางอากาศและทหารราบตัวถังผลิตด้วยเหล็กกล้าคุณภาพสูงมีการออกแบบให้มีความทนทานแต่ยังคงความคล่องตัวสามารถวิ่งได้เร็วถึง45กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนของรถถังไทยหใช้เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังถึง570แรงม้าซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการในภูมิประเทศแบบภูเขาหรือเนินสูงที่พบได้ทั่วไปในประเทศญี่ปุ่นการออกแบบช่วงล่างของรถถังเป็นแบบทอชันบาร์เพื่อให้สามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นผิวครุขรดและป้องกันความเสียหายต่อระบบอาวุธและลูกเรือภายในตัวรถ ถึงแม้ว่าไทย61จะไม่มีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยแบบที่พบในรถถังยุคปัจจุบันแต่ในยุคนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสามารถในการยิง